You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชากันใน part ที่ 16 กันแล้วเย้มาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวอะไรก่อนอื่นเลยผมก็ขอเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตั้งเอา2ดาวกับ3ดาวขึ้นไว้อย่างนี้นะฮะก็เผื่อบวกกันแล้วมันได้5ดาวนะอะไรอย่างนี้ก็กดเปิดกันเลยดีกว่าไปมีเพชรอยู่แค่60เม็ดนะครับได้มาจากการ PVP นั่นเองเอาเป็นสูตรมั่วๆนะครับผมมันไม่มีสูตรอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับระบบเกมที่มันจะสุ่มมาให้กูกดข้ามตัวนี้เนี่ยปรับเข้าไปให้ เอ้ยกูเหนื่อยเลย4ดาวมาออกแล้วก็เอามากดใหม่ นโม5จบเพียงมากู5จบมันต้องมี5ดาวแล้ววะอ่ะปั๊บ ปั๊บจังหวะนี้หมุนหมุนหมุนนานแบบนี้นี่คือกูกดข้ามแม่ง5ดาวแน่นอน ไอ้เหี้ย3ดาว โอ้ยกูปวดหัวเลยปวดหัวเลย โอ้ เหลือแค่20โอ้ตายแล้วกู เอาวะ ขอ5ดาวสักตัวนึงเหอะกูขอร้อง นะกูขอร้องขอ5ดาวเหอะอ้าปากอ้าปุ๊บกดปั๊บกดนั่นเลย5ดาวแน่นอนโอ้ย โอ้โห ดูขอบคุณพระเจ้า